Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup da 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 dup da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 na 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 na. Na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, alright, alright.
ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาเฮ็ดเมนูถั่วเขียวต้มน้ำตาลนะคะ คิดยากค่ะพี่น้องเบิ่งใน YouTube ก็บ่เคยเฮ็ดดอก แต่ว่าก็สิลองเฮ็ดมื้อนี้ล่ะครั้งแรก เบิ่งใน YouTube ก็สิมาพาพี่น้องเฮ็ดไปพร้อมกันเด้อค่ะเด้อ อันดับแรกเพิ่นว่าล้างน้ำก่อนค่ะล้างน้ำสะอาดก่อน ล้างน้ำสะอาดก่อนแล้วก็เบิ่งว่ามัน มีไอ้เม็ดใดที่มันบ่สมบูรณ์ที่มันลอยที่มันเป็นมอดเป็นแมงเจาะแหมค่ะพี่น้องก็เอาออกล้างน้ำให้สะอาด แต่ว่ารู้สึกว่า บ่มีเม็ดลอยเลยค่ะพี่น้อง ล้างให้สะอาดแล้วเราก็ไปเทน้ำออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะหลังจากเทน้ำออกแล้วเราก็เอาน้ำใส่ใหม่เด้อค่ะพี่น้องเอาน้ำใส่ใหม่กับประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะพี่น้องแช่ไว้ แต่ว่าปกติก็ แช่ไว้ตอนกลางคืนก็ดีนะคะพี่น้องแต่ว่าเราเฮ็ดแบบระยะสั้นนะคะ 5-6 ชั่วโมงเราแช่น้ำไว้ค่ะพี่น้อง นี่จ้าหลังจากที่เราแช่ไว้5 ชั่วโมงแล้วนะคะเราก็ล้างออกค่ะพี่น้อง ล้างน้ำออกคือเก่าก็มาบีบเบิ่งค่ะ มันเริ่มจะเปื่อยๆแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเราก็ตั้งน้ำไว้ค่ะล้างน้ำมันไว้ให้มันเดือดแล้วเราก็เทลงต้มใหม่ค่ะพี่น้อง เทลงใส่น้ำเดือดค่ะพี่น้อง บ่ต้องคนเด้อค่ะต้มไว้จนกว่ามันจะสุกค่ะ รอให้มันสุกนะคะ ค่ะต้มสุกแล้วนะจ๊ะเนี่ย สุกแล้วจ้ะ สุกแล้วเราก็ไปเทออกค่ะพี่น้องเทออกแล้วก็มาต้มใส่ใหม่ค่ะต้มกับน้ำตาล เทน้ำตาลใส่ตามความหวานเลยค่ะ น้ำตาลทราย เราให้น้ำตาลละลายเราก็เอา ถั่วเขียวที่เราต้มไว้มาต้มใส่ค่ะพี่น้อง ถ้าน้ำตาลละลายแล้วเราก็เทถั่วเขียวค่ะที่เราต้มไว้ค่ะเทลงเลยจ้ะ ใส่เลย แล้วก็ต้มไว้ ให้จนมันสุกอีกค่ะแล้วมาซิมเบิ่งว่าความหวานได้ส่ำใดจ้ะพี่น้อง เราต้องตักฟองอัน ขาวๆออกให้หมดค่ะพี่น้อง ตักฟองขาวๆนี่ออก ตักฟองขาวๆออก ให้หมด น่าจะสุกแล้วค่ะพี่น้องโอ้ได้ผลอยู่เว้ยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อจ้ะเบิ่งใน YouTube ก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งค่ะ ไปซิมกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ซิมเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันสิได้บ่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ได้อะ แซ่บหวาน ได้ เฮ็ดเทื่อแรกได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วค่ะพี่น้องเด้ ก็ฝากติดตามนำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ช่องเพลิดเพลินsathaporn พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ